ผ่าแล้วก็มองเห็นประมาณเจ็ดสิบแปดสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
แต่มันไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์
แล้ว แล้วแล้วอีกข้างหนึ่งอะตอนนี้
ข้างหนึ่งนี่ก็ตาป้าไอ้ตานั่น <coughs> เบาหวานขึ้นตา
อ๋อ
มองเห็นอยู่ มองเห็นพอใช้งานได้ ไม่ถึงขนาดต้องผ่า
แล้วถ้าคนท้าต่อยสู้ไหมตอนนี้
ไม่สู้สู้ก็ไม่ไหว
อ๋อไม่ไม่สู้แล้ว
อายุก็เยอะแล้ววันนี้แล้ว
นึกว่านึกว่าแน่จริงเข้ามาไม่ใช่นะ ไม่ใช่มึงตายครับแน่จริงเข้ามากูตาย
ผมไม่สู้คนมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว
เหรอ เนี่ยรอดไม่ได้ก็เพราะไม่สู้เนี่ย
ไม่เก่ง
ถ้าสู้นี่ตายไปนานแล้ว
ใช่ ลูกชายผมยังยังมันเลยอ่ะ
ฮะ
ลูกชายผมมันผมยังคิดถึงสารมันบอกไม่ฟังไม่เชื่อ
แล้วมันแล้วมันมีปืนทำไม
ก็ไม่รู้เขา
เห็นไหม หาเหตุ
อืมผมผมก็บอกเขา
หาเรื่อง หาเรื่อง
หาเรื่อง
บอกว่าว่าจะไปเล่น
พุทธเจ้าสอนว่าการคบมิตร ไม่ใช่เราคบคนได้หมดทุกคนไม่ใช่นะ คบคนกินเหล้าเดี๋ยวเราก็ต้องไปนั่งในวงเหล้าคบคนเล่นการพนันเดี๋ยวเราก็ต้องไปเล่นไปอยู่ในวงการพนัน
ครับ
คบ นักเลง เดี๋ยวเราก็ต้องไปชกต่อยตีเดี๋ยวพักพวก คบคนดื่มสุราเดี๋ยวเราก็ต้องไปนั่งกินในวงเหล้า เลือกคบคนถึงว่าเขามีศีลไหม
ครับ
เราก็ดูออกแล้วว่าหนึ่งคนกตัญญูไหมรู้บุญคุณคนไหมคนนี้มีความอดทนไหมมี ความใฝ่ฝันในสิ่งที่นำไปสู่ชีวิตที่เจริญไหม หรือมีแต่เอะอะโวยวายโมโหโทโสหรือขี้เกียจเกียจค้านมีแต่ขี้เมาขี้เหล้าเอะอะจะอาละวาดอย่างเงี้ย อย่าไปคบเลย ยิ่งคบยิ่งต่ำลง
ครับ
อ้าว
ลูกชายผมไปคบคนประเภทนั้นแหละ
นั่นแหละ
มันไม่ดี
เดี๋ยวให้ไปสักสามหมื่นไป ไว้ใช้
ครับ
จะได้ มีเงินไปหาหมอ
ไม่มีคนไม่โป้งแล้วเดินได้เหรอคะ
นี่อยู่
ฮะ
ไม่มีคนไม่โป้งแล้วเดินได้
แล้วตอนนี้ลุกขึ้นเดินได้อยู่เปล่า
ได้ครับได้
ได้แต่ก็ยังเจ็บอยู่นะ
มันไม่เจ็บหรอกเดินได้แต่ว่า
เดินได้
ต้อง
ต้องแผลหายสนิทผ่าตัดนั้นยังเนี่ย
ตัดได้อาทิตย์สองไม่ถึงสองอาทิตย์
โอ้ ระวังอย่าเพิ่งให้โดนน้ำเอาเอาฝากไว้
โดนไม่ได้เลยเพราะว่าน้องเขา
เอารับ
ครับ
สามหมื่น
ขอบคุณท่านเจ้าคุณนะคะท่านเจ้าคุณให้ใช้ค่ะ
ครับ
แล้วก็ให้ผ่าตัดตาให้หาย
กัน ใช่ไหม
น่าจะได้ไปทำงานได้
ครับ ผมก็จะไปทำอะไรยังไม่รู้เลย
แสดงว่าเราจะได้พึ่งลูกกายไม่กับกลายเป็นเราต้องห่วงลูก
ต้องอยู่ที่ตาถ้าตาดีผมก็จะไปวิ่งไรเดอร์หรือนั่น แต่ว่าตาไม่ดี
รู้สึก
ผม
โยมยังสูบบุหรี่อยู่หรอ
ยังสูบอยู่
ไปสูบทำไม
มันอดไม่ได้ยังเลิกไม่ได้พยายามจะเลิกอยู่
เลิกไม่ได้ตกซะเลย
มันอยู่ที่ใจนะ
ใช่
ถ้าใจเราแข็งพอ
แต่มาเลิกได้
แข็งคอก็เราก็เลิกได้
เลิกได้หมดนะถ้าจะเลิกอยู่ที่ใจมันไม่ได้เดินมาเข้าปากโยมโยมเดินไปหามันเอง
อืม ครับผม
และดูแล้วคิดดู บ้านก็เหม็นแฟนโยมก็ต้องนั่งดมกลิ่นด้วยพ่นไปทีก็ไปไกลไปหมดบ้านก็อบอวนอย่างนี้ มันดีตรงไหนถ้าดีมันเจริญไปแล้วและดีมีทำลายตับทำลายหลอดลมหลอดอะไรถุงโป่งลมอีก
ก็อยากจะเลิกอยู่มันอดอดไม่ได้
อยากอีกแล้ว เดี๋ยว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 จะมาอยากจะตบโยมอีกรอบนึง ไม่ต้องไปสูบแล้วอายุขนาดนี้ไม่รักตัวเองสุขภาพ มันเป็นใหญ่นะถ้ามีโรคภัยไข้เจ็บแล้วมันเสียเลยเกิดมาเป็นอะไรขึ้นมาทีนี้ ขอโทษไม่หายนะโยมนอนนอนทรมานแล้วทีนี้แฟนโยมมานั่งดูโยม
มันก็
เลิก
ก็ได้เขาแต่ถ้าไม่ได้เขาก็แย่
ก็รู้อยู่ไง
สองคน
ก็เลิกซะ ถ้ามันดีมันดีไปแล้ว
อืม
เอาวิทยุมาให้ฟังสวดมนต์ไหว้พระ
อ้ายนั่น
หนังสืออ่านได้อยู่ใช่ไหม
ได้
อ่านี่หน้าหนึ่งทำวัดเช้า หน้ายี่สิบสามทำวัดเย็นเนี่ยหัดนั่งเนี่ยมีบทภาวนานี่พุทโธให้ดูสิ
อืม
ให้ท่องเนี่ยหัดท่องพุทโธ
โอ้โห
กำหนดลมหายใจเข้าพุทหายใจออกโธ หายใจเข้าพุทหายใจออกโธทำแบบสบายไม่ต้อง บีบลมหายใจทำให้มันเบาพอทำไปแล้วเดี๋ยวมันจะเบาเบาร่างกายมันจะสบายแล้วจิตก็จะมั่นคงนะ
ครับ
ทีนี้ดูอีกหน้าหนึ่งในบทนี้อิติปิโสหัดท่องไว้ ท่องให้มันได้เนี่ยท่องนี่เลย แต่สนาคมก่อนจนถึงเนี่ยตั้งนะโมสามจบแล้วก็พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสังฆังสรณังคัจฉามิถึงตติยัมปิ จบเสร็จแล้วก็อิติปิโสเนี่ยเขาเรียกพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณสรรเสริญคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์ โยมทำไปเถอะเดี๋ยวบ้านโยมจะจะมันมันดีขึ้นอ่ะสรุปแล้วว่าอย่างน้อย พลังงานดีๆก็จะเริ่มเกิดจากจิตที่เราน้อมสิ่งดีเข้ามา
ขอให้ท่องไว้ทุกวัน
อ่าให้ท่องไว้นะ เนี่ยท่องไปเลยว่างก็เปิดท่องท่องท่องไม่ต้องไปฟุ้งซ่านเรื่องอื่นนะ
ครับ
อ่ะ นี่วิธีเปิดวิทยุนะ ใช้ง่ายๆเสียบปลั๊ก เสียบไปเปิดไปก็ชาร์จไปในตัว
อ๋อฟัง
พอหมดคืนหนึ่งถอดปลั๊กไม่ต้องเสียบแล้วมาเปิดได้เลยตอนนี้เห็นไหมแต่มาไม่ได้เสียบปลั๊ก มีถ่านแห้งอยู่เนี่ย มีอยู่ข้างใน เขามีสองระบบเปิดและชาร์จไปในตัว สมมติตรงมาเปิดนะ จะเอาแท็กหนึ่งก่อนสวดมนต์นะเลขหนึ่งเลขสองทำวัดเช้าหนึ่งทำวัดเย็นสองนอกนี้เทศ สามร้อยแปดสิบเจ็ดชั่วโมง สามแปดเจ็ดอยู่นี้นะ ในเทศแล้วในนี้สวดมนต์ก่อน
โย
หน้าหนึ่ง
โส ภะคะวา
อะระหังสัมมาสัมพุทโธเนี่ย
ห้องเราสวดตามไปเลย
อ่า เปิดหนังสือได้เลย
โต
เยนะภะคะวะตาธัมแล้วเดี๋ยวเพลินเอง
สุ
ปฏิปันโน ยะ สะภะคะ นี่เธอฟังเทศตั้งแต่เลขสามนี่นำมากดเลขแปด ฟังถ้าอยากให้ดังก็เร่ง
ก็
เร่งวอลลุ่ม
ได้เวลา
ให้ดังก็เร่งวอลลุ่มอีก
ของการฟังธรรมกัน
เนี่ยแค่นี้เอง บทจะปิดก็แก๊ก
ก็เรา ฟังไป นะแล้วก็ใช้ ใจเรา มองด้วย
ปิดปึ๊บ ฟังไปเรื่อยๆมีคำอธิบายตั้งแต่เกิดถึงตายหมดเลยนี้ นะอริยทรัพย์ปัญญาอยู่ตรงนี้นะ ถ้าโยมฟังไปฟังมาเดี๋ยวโยมจะเริ่มรู้สึกว่า กลัวบาป กลัวสิ่งที่ไม่ดีทั้งหลาย และใจก็เริ่มที่จะ มีบุญกุศลนะแสงสว่างจะเกิดจากภายในเรา เมื่อวานอาตมามีโยมเขามาขอ ท่านเจ้าคุณอาตมาเห็นอาตมาก็เอาเงาะไปให้ถุงหนึ่ง เอาส้มไปด้วย เขากำลังเจาะหลุมอยู่ ท่านเจ้าคุณ ผมอยากได้ของดี เจ้าคุณมีของดีให้ไหมบอก อ๋อของดีต่างคนต่างมีโยมของชั่วก็ต่างคนต่างมี ของดีอยู่ที่โยม ดีที่วาจา ดีที่ใจดีที่ความคิดถ้าสามดีนี้ ลงตัวเมื่อไหร่นะมีอะไรก็จะค่อยๆดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นชีวิตเรา บางคนจนนะแต่รวยเพราะความคิด บางคนวิบัติเพราะความคิด วิปลาสก็เพราะความคิดเห็นผิดก็เพราะความคิด ปัญญาเกิดก็เพราะ การได้คิดพิจารณา ฉะนั้นอยู่ที่เรา แล้วพื้นฐานของสิ่งนี้มาจากไหนศีลห้า ถ้าใครที่ไม่ปฏิบัติศีลห้าอาตมาบอก ถึงจะได้วัตถุมาแต่ก็ไม่พ้นความร้อนใจ หรือมีสภาพที่ถูกเบียดเบียนกัน ไม่ดีฉะนั้น ตรงนี้ ใครจะคบคนก็ให้ดูศีลก่อนถ้าเขาศีลห้าไม่ได้จริงๆ อย่าไป สนิทมากเกินแค่เจอทักทายพอละ แต่ไปนั่ง กินด้วยกันนอนด้วยกันเรียกเข้ามาในบ้าน ไม่คุ้มกัน ก็ขอญาติโยมได้พิจารณานะที่กล่าวมาก็หนึ่งนาทีนี้ก็ถือว่าให้โยมได้เห็นว่าชีวิต บางคนวางแผนว่าเรามีลูกจะได้พึ่งลูกสุดท้ายลูกมาติดคุก ภรรยาก็ ระบบสมองประสาทก็ไม่ได้เต็มร้อย ก็ ตัวเองว่ากะจะลุยงาน ก็เกิดอุบัติเหตุซะอีก นะเบาหวานก็เป็นต้องตัดนิ้ว นิ้วเท้า ตาก็โดนสายที่รัดก็ดีด ก็ต้องไปผ่าตัด อืมก็เอาให้สักหมื่นก็ได้ไปเผื่อไว้ ยาม